สวัสดีครับวันนี้พบกับเบียร์นะครับเบียร์อยู่ที่รถบ้านคุณชัดชัยนะครับถนนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้มีรถเข้ามานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นอีโก้คาร์ยอดฮิตนะครับในตระกูลโตโยต้านะครับเดี๋ยวจะมีออปชั่นนะครับหรือว่ารายละเอียดโครงสร้างตัวถังรถของตัวอีโก้คาร์ของเจ้าโตโยต้ารุ่นนี้เป็นแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เบียร์พาไปชมเลยครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเริ่มจากตัวหน้ารถก่อนนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับว่าคันนี้จะเป็นอีโก้คาร์นะครับเป็นเครื่อง 1.2 นะครับตัว E นะครับปี 2015 นะครับในตระกูลของโตโยต้าซึ่งนะครับอีโก้คาร์นี้เป็นที่สุดของการประหยัดน้ำมันเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตัวหน้ารถก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับยังเป็นไฟหน้าของตัวฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วก็มีรูปทรงด้านหน้าเนี่ยคือที่ตัด เพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้ตัว E เนี่ยต้องแจ้งก่อนว่ายังเป็นในส่วนของตัวล้อกระทะบวกด้วยฝาครอบนะครับซึ่งตัวยางเนี่ยจะรัดด้วย ซีรีส์185 60 15นะครับซึ่งยางปี 2019 ถือว่าใช้ได้ยาวๆแล้วก็การขับขี่เนี่ย นิ่มนวลแน่นอนครับซึ่งสะดวกสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องสีนะครับตัวนี้คือเป็นสีขาวจากโรงงานนะครับถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวให้ชมตัวภายนอก รอบๆไปก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านท้ายอีกทีหนึ่งครับตัวด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยถ้ามองดีๆลักษณะมันจะคล้ายๆกับตัว C นะครับซึ่งเวลากลางคืนเปิดไฟเนี่ยดูค่อนข้างสวยงามนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวชมรอบคันก่อนนะครับ ซึ่งต้องแจ้งก่อนนะครับว่า Toyota เนี่ยเป็นรถที่ เรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่าโอเคดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เรื่องตัวเครื่องยนต์เนี่ย เรื่องการอึดเนี่ยครับต้องยกให้ทาง Toyota เขาเลยนะครับซึ่งเขาทำออกแบบมาเนี่ยคือการใช้งานยืดระยะการใช้งานได้ยาวๆแล้วก็ใช้ได้ทนมากนะครับเดี๋ยวยังไงไปชมภายในกันต่อเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Toyota Yaris Eco Car คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.2 เป็น Eco Car ก็จริงนะครับแต่ว่าภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เรื่องความสะดวกสบายเนี่ย คือมีมาให้พร้อมครบหมดนะครับซึ่งต้องแจ้งก่อนเลยคันนี้นะครับ เป็นตัว E นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวระบบความปลอดภัยที่ทาง Toyota ให้มานะครับจะเป็นในส่วนของตัวเรื่อง Airbag ทั้งฝั่งผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือมีการ safety แล้วก็ปลอดภัยมาแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องวิทยุนะครับตัวนี้ก็คือมีมาให้พร้อมหมดเลยนะครับก็จะเป็นเล่น CD นะครับ AUX นะครับก็คือสามารถใช้ได้ปกตินะครับเรื่องตัวแอร์นะครับตัวนี้ต้องแจ้งก่อนตัว E เนี่ยจะเป็นตัวมือปรับอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็เรื่องตัวเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ แล้วก็เป็นแบบขั้นบันได ซึ่งเกียร์ CVT ของ Toyota เนี่ยนะครับเรื่องการต่อเกียร์นะครับอัตราการตัดต่อ smooth เรื่องเปลี่ยนเกียร์เนี่ยอัตราเร่งอัตราการทดเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องทนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับทางค่าย Toyota คือเขาใช้วัสดุที่แบบว่าทนทานยืดระยะการใช้งานได้แบบว่าดีเลิศเลยตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตัวเบาะอีกครั้งหนึ่งครับผม เบาะตัวนี้นะครับที่ได้มาจากโรงงานเนี่ยตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าอยู่ นะครับซึ่งเป็นเบาะผ้า แต่เป็นแถบตัดด้วยด้ายสีส้มตัวนี้ถือว่าสวยนะครับถือว่าลงตัวนะสำหรับโตโยต้าที่เขาทำขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวเพดานเนี่ย เป็นเพดานเนี่ยสีเทาๆดำๆซึ่งมองดูแล้วมันมีมิติ นะครับเพิ่มความดุเพิ่มความสวยงาม ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงตัวนี้มันจะมีเพิ่มนิดนึงครับของคันนี้คือเจ้าของเก่าเนี่ยติดมานะครับเป็นในส่วนตัวระบบเครื่องเสียง นะครับระบบตัวเครื่องเสียงเนี่ยคือติดมาเพิ่มเรื่องตัวเครื่องเสียงนะครับที่จะมีมาให้เนี่ยก็คือจะมีเพิ่มตัวปีปรับเสียงนะครับแยกเสียงเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็บวกในส่วนตัวเรื่อง power ปรับเสียงขับเสียงเนี่ยมีมาให้ทั้ง2ตัวซึ่งอยู่ใต้เบาะนะครับด้านหน้าทั้ง2ตัวเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัว tweeter นะครับเสียงกลางเนี่ยคือมีติดมาให้ตรงแผงประตูทั้ง4บานเลยซึ่งตัวนี้เรื่องตัวเครื่องเสียงนะครับถือว่าโอเค นะครับแบบว่า น่าฟังฟังไพเราะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คันนี้ต้องแจ้งก่อนเลย นะครับว่าเป็นปี 2015 นะครับเลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ 50,000 กิโลเท่านั้นเอง ถือว่าใช้น้อยนะครับคันนี้ แล้วก็ได้อีโก้คาร์ขนาดนี้ไปใช้เนี่ยผมว่า คุ้มนะครับ คือค่าตัวคันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 325,000 บาท นะครับซึ่งผ่อนสบายๆเลยนะครับประมาณ 6,000 กว่าบาท นะครับแล้วก็ได้รถประมาณนี้ไปใช้เนี่ย ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้ครับเดี๋ยวเบียร์พาไปชมในส่วนตัวเรื่องโครงสร้างแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูเรื่องตัวโครงสร้างกันต่อเลยนะครับเจ้ายาริสคันนี้นะครับว่าคือหัวใจหลักของรถยนต์มือสองนะครับที่ลูกค้าจะต้องนำไปใช้งานต่อเนี่ยครับจุดหลักๆเลยจะต้องดูที่โครงสร้างนะครับว่ามีการเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนตัดต่ออะไรมาบ้างไหมครับซึ่งคันนี้เดี๋ยวแนะนำเลยครับเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัว body ด้านหน้าขวาก่อนนะครับ คือเรื่องตัวเม็ดอาร์คเนี่ยครับคือตัวนี้เป็นการยิง robot การประกอบจากโรงงานนะครับซึ่งตัวนี้คือยังอยู่ครบหมดนะครับเรื่องตัวคานนะครับตัวแก้มข้างตัวซอกด้านในตัวนี้ถือว่าเดิมหมดนะครับซึ่งในส่วนของตัว body เนี่ยมันฟ้องในส่วนตัวมันเองอยู่แล้วเรื่องความสวยงามนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาในส่วนของตัวเรื่องฝากระโปรงนะครับพวก ตะเข็บนะครับตัวซิลิโคนตรงนี้เนี่ยคือเล็บจิกยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฝาตัวนี้ยังเป็นฝาแท้อยู่นะครับก็คือยังมีโลโก้โตโยต้านะครับ จากโรงงาน นะครับมาให้ด้วยเลยนะครับซึ่งโลโก้เนี่ยคือบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรถเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างครับ ตัวซอกด้านในนะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ตัวเบ้าโช้คนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยคืออยู่เหมือนกันนะครับ คานหน้าทุกอย่างคือรูยังกลมๆคมๆอยู่ครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะ ซึ่งตัวนี้โครงสร้างของเจ้ายาริสคันนี้ถือว่าโอเคนะครับ เป็นรถแบบเดิมๆไม่มีเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้เป็นอีโคคาร์นะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 ซีซีนะครับ เรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยครับ 10 ไปปลายๆได้นะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ได้ตัวบอดี้ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว E นะครับ คือที่ได้มาเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของตัวปั๊ม ABS นะครับ ปั๊ม ABS เนี่ยคือได้มาด้วยเลยนะครับ ซึ่งจะมีปั๊ม a s h i l อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งมันจะมีออปชันเนี่ยคือแทบจะไม่ต่างกับพวกตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเกียร์ตัวนี้ไม่มีคราบน้ำมันเลยครับ เป็นเครื่องแห้งๆเลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างครับผมในส่วนคันนี้นะครับ ตัว power เนี่ยครับพวงมาลัย power ต้องแจ้งก่อนว่า ตัวนี้ไม่ได้เป็นปั๊มแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ติดกับตัว rack นะครับ ซึ่งการ maintenance ของตัวซีลยางปั๊ม power ตัวนี้ตัดปัญหาไปเลยนะครับ แล้วก็อัตราการใช้งานในการบังคับเลี้ยวพวกนี้คือลื่นๆแบบว่าง่าย ๆ ซึ่งเหมาะกับรถผู้หญิงใช้นะครับ หรือว่าท่านใดที่แบบมีอายุอะไรเงี้ยครับ คือคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดหารถอีโก้คาร์นะครับในราคาเบาๆผ่อนแบบสบายๆ คือต้องแนะนำเจ้า Toyota Yaris คันนี้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสวยงามแล้วก็ลงตัวมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเบียร์สรุปเรื่องตัวรายละเอียดและยอดค่าใช้จ่ายให้อีกทีหนึ่งครับผม ก็ยังไงวันนี้ขอสรุปเลยนะครับ ขอฝากเจ้าอีโก้คาร์นะครับ Yaris 1.2e นะครับ ปี 2015 สีขาวคันนี้เกียร์ออโต้ไมล์น้อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามหรือโทรทักมาหาเบียร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 092-329-1476 นะครับ คันนี้ผ่อนสบายๆนะครับ ยังไงวันนี้เบียร์ขอฝากนิดนึงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์ทำในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงวันนี้เบียร์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ